สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่กับเจ้า Suunto Aqua นะครับทุกคนครับเพิ่งได้มาใหม่ครับทุกคนครับ แล้วก็วันนี้มี trick เล็กๆ น้อยๆสำหรับการ ชาร์จเจ้า Suunto Aqua ตัวนี้นะครับทุกคนคือ เมื่อวานนี้ ได้มาปุ๊บแล้วเราก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยทุกคนครับ คือเผอิญว่าตรงนี้เป็นที่ชาร์จใช่ไหม แล้วก็เขาให้ชาร์จตัวชาร์จมานะครับทุกคนครับ ซึ่งเป็นอะไรที่เราก็ไม่เคยชาร์จทุกคน เราก็พยายามจะจับยัดเลย เนี่ยเราพยายามมันจับยัดมาเลย แต่ยัดเท่าไหร่มันก็ยัดไม่เข้าทุกคน คือมันยัดเข้าแต่มันก็เสี่ยงที่แบบว่าแบบเฮ้ย มันจะหักหรืออะไรหรือเปล่าเนี่ยครับ ทุกคนครับเนี่ย เราก็จะยัดไปอย่างนี้ใช่ไหมเออ มันยัดไม่ได้เว้ยทุกคนครับ เพราะฉะนั้น เพิ่งมารู้เมื่อเช้านี้เองว่าลองจับไอตัวนี้ดูครับทุกคนครับ ไอตัวชาร์จดูครับ มันมีปุ่มข้างล่างเว้ย นี่ มันมีปุ่มข้างล่างตรงนี้ พอปุ่มนี้ปุ๊บ พอกดปุ่มนี้ปุ๊บ มันเด้งได้ทุกคน เนี่ยเห็นไหม เนี่ย มันเด้งได้เลยโอ้โหนะ ยัดเมื่อวานยัดไปหนักมากเลยทุกคนนะ เมื่อวานยัดไป2-3ครั้งนะครับ เนี่ยมัน บึ๊บเนี่ย พอเวลา หนีบปุ๊บมันก็ได้โอ้ยนี่ อ่ะเนี่ย ปึ๊บ อ่ะเนี่ย พอกดปุ๊บมันก็ ไฟมันก็ไม่ติดแล้วนะครับ เนี่ยมันมีปุ่มตรงนี้โถเอ้ยแบบ นะครับ อย่าเป็นเหมือนผมนะ เอามาแนะนำกันให้รู้ว่าอันถ้ากดปุ่ม กดปุ่มด้านหลังเนี้ยนะครับ กดปุ่มด้านหลังเนี้ยมันจะเด้งขึ้นมาปุ๊บเห็นไหมแล้วไฟมันจะติดขึ้น พอไฟมันติดขึ้นปุ๊บเราก็ เอา Suunto Aqua ตัวเนี้ย ใส่ได้เลย แล้วก็บีบได้เลยปุ๊บ เห็นไหมครับ บีบปุ๊บ ไฟมันก็จะกระพริบเนี่ยคือการชาร์จ นะครับ ประมาณนี้ก็มา แนะนำกันไว้แล้วกันกับเจ้า Suunto Aqua กับการชาร์จ แบบนี้ครับ